สวัสดีครับวันนี้จะแนะนำการซื้อสินค้าไม่ว่าจะซื้อที่ไหน สาขาใดแล้ว จะซื้อให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดเกิดเป็นผลประโยชน์ที่มากกว่าจากการบริโภคส่วนตัว หรือสร้างเป็นกลุ่มแล้วร่วมกันบริโภคจากสินค้าที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน ห้าง JC ก่อตั้งขึ้นมาโดยท่านดร.สมชายหัชลีหา เพื่อให้ผู้บริโภคได้รับผลประโยชน์ร่วมกัน จากการบริโภคปกติจากสิ่งที่เราซื้อกินซื้อใช้อยู่แล้ว ในชีวิตเหมือนเดิมทุกอย่างและยังสามารถสร้างเป็นธุรกิจจากการบริโภคปกติเพื่อรองรับรายได้ขั้นต่ำวันละ 1,000 บาท ถึง 15,000 บาทต่อวันต่อ1หุ้นส่วนศูนย์ธุรกิจสูงสุด 15 ศูนย์ธุรกิจ เขาจ่ายกันแบบศูนย์ธุรกิจต่อศูนย์ธุรกิจเลย หรือหุ้นต่อหุ้นเลย ไม่ต้องมารักษารายเดือนรายปี ไม่ต้องมาเสียค่าเช่าเพราะเมื่อเราเป็นหุ้นส่วนแล้ว เขาให้แล้วให้เลยจะเป็นของเราตราบชั่วฟ้าดินสลาย มาทำความเข้าใจศึกษาและสร้างเพราะถ้าเรายังเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของครอบครัว ถ้าเรายังมีภาระที่จะต้องดูแลและภาระที่ต้องชดใช้ถ้าตัวเราต้องหมดแรงไป สิ่งนี้คือ JC อาจจะแข็งแรงขึ้นและเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่ปั๊มรายได้ให้เราและคนที่เรารักที่อยู่ข้างหลังเราอยู่ตลอดเวลา เมื่อเวลานั้นมาถึงก็ได้มาคุยกันและร่วมสร้างไปด้วยกันกับ JC ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้หวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันในอนาคตนะครับ